สวัสดีครับ วันนี้จะมาลอง test ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ปิดเปิดไฟอัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวอินฟราเรดนะครับ หัวอินฟราเรดนะครับผม ตัวนี้จะรับแรงดันไฟนะครับ ได้ที่ ห้า โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับผม แล้วตัวนี้นะครับจะไม่สามารถต่อตรงเข้ากับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับผมต้องผ่านหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นนะครับผม อุปกรณ์ของมันนะครับก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวเป็นตัวยึดนะครับ เป็นแบบเดินรอยนะครับ กับเป็นกาวสองหน้าแล้วก็น็อตเกลียวนะครับ ตัวอีกอย่างตัวนี้ดีอย่างก็คือมันสามารถฝังได้ในตู้นะครับ ฝังได้แล้วก็สามารถเดินรอยได้ แล้วในการติดของมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมง่ายมาก มันจะมีบอกความละเอียดของมันเลยนะครับ มีบวกลบ มีเข้ามีออกนะครับผมตัวหนังสือเห็นไหมครับ ตัวเข้านี้จะต้องผ่านมาจากหม้อแปลงนะครับ ตัวออกนี้ต้องไปทางไฟ LED นะครับผม ตัวนี้ต้องออกไปในไฟ LED จะควบคุมได้อยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ ของไฟ LED นะครับผม เรามาดูในการนี้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ลองเลย ลองตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของมันที่ถอดได้แล้วก็อันนี้ได้นะครับ แล้วถ้ายึดเข้ากับตู้นะครับ นี่เลย จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ได้ต่อไฟไปแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดีมนะครับ ดีมปรับความสว่างของแสงไฟนะครับ จะเร่งมากเร่งน้อยอยู่ที่เราต้องการนะครับผม อินฟราเรดนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ควบคุมตัวสองเส้นนี้นะครับ สีคูไว้กับ daylight นะครับ พอเรามือไปแตะนะครับ ไฟดับนะครับ การเสถียรของมันนะครับ เสถียรของระบบมันเร็วมากนะครับ เอามือไปโดนปุ๊บดับเลยนะครับ ตัวนี้จะระยะห่างของมันนะครับ ความเสถียรของเซ็นเซอร์ของมันจะอยู่ได้ประมาณ ห้า เซนติเมตร ห้า เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟข้างบนนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสำหรับติดตู้เสื้อผ้านะครับ จะเป็นบานปิดเปิดหรือเป็นบานเลื่อนก็ได้นะครับผมตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เฉพาะบานปิดเปิดหรือบานเลื่อนนะครับผมเป็นพวกตู้ที่ว่าเราไม่ไม่ใช่แบบเปิดตลอดนะครับ ที่เป็นตู้ที่เปิดปิดเปิดปิดนะครับผม ตัวนี้จะเหมาะมากแล้วต่อสายที่มันมาได้อยู่ประมาณเมตรนะครับ ความยาว อันนี้ไม่ยากนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับ ทักแชททักไลน์มาได้นะครับ หรือจะโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ และรายละเอียดต่างๆนะครับ ในการติดไฟนะครับผม สำหรับตอนวันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ